ไปขายของงานวัดครับ ขายไม่ดีครับขาดทุนมาหลายงานครับทั้งปีเลยครับวันนี้มาเปลี่ยนอาชีพใหม่ครับ มีคนบอกว่าเลี้ยงปลาหางยุงไว้เลยครับ จะ passive income นี่สั่งกระชังมา ประมาณห้าหกร้อยนะ แล้วก็เอาโครงเหล็กงานวัดของเรานะฮะ มาดัดแปลงนิดหน่อยครับแต่ในดินมันยุบครับ มันก็เลยลงไปลึก เดี๋ยวจะต้องทำ modify ใหม่ คือต้องทำฐานที่ขาก่อนนะครับ อันนี้ก็ไปดูนะครับว่าจะเป็นไงมันจะอยู่ได้นานไหมกระชังครับ แล้วก็จะยิงสแลนนะเอาสแลนมายิงข้างบนนะฮะกันแดดเพื่อไม่ให้พื้นที่กรอบแล้วก็ปลาไม่ร้อนจัดนะครับนะครับ พื้นที่ใหญ่กว้างครับ อย่างนี้เลยครับนะฮะปลาเราก็อยู่ได้นะครับสวยๆเลยครับผมนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามนะครับเดี๋ยวครับจะเป็นยังไงก็สั่งบัวนะครับเอาบัวมาปลูก ส่วนด้านข้างนี้จะปลูกผักบุ้งครับปลูกผักบุ้งรอบแปลงเลยฮะเผื่อได้ตักน้ำที่นี่มาลดตามผักบุ้งนะครับผมครับผมขอบคุณครับ